วันนี้ อัญสุชาพงษ์พัฒนพานิชค่ะผู้อำนวยการ ภารกิจตรวจติดตามและประเมินผลการบริหารงานบุคคลนะคะก็มาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งในกคศ Forum ค่ะ นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาร่วม รับฟังและก็ร่วมให้ความเห็นกันในวันนี้นะคะเราจะมาทำความเข้าใจกันในประเด็น ที่เพิ่งผ่านกคศไปค่ะกคศประชุมไปเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนาก็มีหลายๆเรื่องนะคะที่ได้ผ่าน ความเห็นและก็กคศได้มีมติไปในเรื่องของการบริหารงานบุคคลนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรอบโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยนะคะทั้งตำแหน่งของครูและก็ สามสิบแปดควงเล็บสองนะคะซึ่งอันนี้เขตไหนที่มีโรงเรียน วิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเนี่ยก็เดี๋ยวก็คงจะได้รับหนังสือที่จะแจ้งเวียนไปนะคะรวมทั้งในเรื่องของ หลักเกณฑ์การย้ายนะคะครูและผู้บริหารหลักเกณฑ์ใหม่ซึ่งทางสำนักงานกคศได้ ไปชี้แจงแล้วนะคะเมื่อวานนี้ในไลฟ์ของห้องเรียนอารมณ์ดีนะคะซึ่งเป็นเพจเพจหนึ่งเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยนะคะอันนั้นน่ะทางท่านผอ.ฉัตรกุลแล้วก็หัวหน้านิตยาได้ไปชี้แจงแล้วนะคะก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจจะรับชมย้อนหลังนะคะดิฉันก็ส่งให้ในแชทนะคะ ในลิงก์แชทค่ะเดี๋ยวดิฉันส่งให้เลยนะคะทุกท่านก็ถ้าเกิดสนใจก็ไปฟังกันได้นะคะซึ่ง ก็จะได้เข้าใจว่าการที่จะย้ายครูผู้บริหารให้เป็นธรรมและก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับราชการและก็คุณภาพการศึกษาของไทยเป็นอย่างไรนะคะที่กคศได้ปรับปรุงนะคะแต่ในวันนี้นะคะในวันนี้เราได้รับเกียรติจากหัวหน้าเออไม่ใช่หัวหน้าละตอนนี้ท่านจากผอ.ท่านได้เปลี่ยนสถานะนะคะในตำแหน่งใหม่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายแล้วค่ะท่านผู้เชี่ยวชาญบุญทวีเอ่อนันทิพัฒน์บุญทวีนะคะเอ่อเดิมท่านเป็นผอ.กฎหมายนะคะตอนนี้ท่านได้รับตำแหน่งใหม่ก็คือผู้เชี่ยวชาญท่านจะมาพูดกับเราในหัวข้อของการพิจารณาโทษข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในกรณีที่การทำผิดวินัยนะคะในเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศไม่ว่าจะเป็นผู้เรียนหรือว่าที่อยู่ในความปกครองของท่านเองหรือเป็นของที่อื่นนะคะอันนี้ไม่รวม รวมไปถึงคุณครูด้วยกันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นชายกับชายหญิงกับหญิงหรือว่าหญิงกับชายก็แล้วแต่นะคะมันจะมีการเพิ่มโทษกันใหม่พิจารณาโทษกันใหม่นะคะวันนี้ก็เรามาคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้เชี่ยวชาญ
ดีค่ะท่านผอค่ะ แล้วก็
ค่ะ
เอ่อทุกท่านนะคะที่ เข้ามาฟังกคศ Forum ของสำนักงานเราอะค่ะ เอ่อเนื่องจากเอ่อใน ในการกระทำความผิดนะคะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ความผิดฐานล่วงละเมิดล่วงละเมิดทางเพศผู้เรียนหรือนักศึกษานะคะพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยค่ะมาตราเก้าสิบสี่วรรคสามกำหนดให้ความผิดฐานเนี้ยเป็นความผิด วินัยอย่างร้ายแรง ดังนั้นนะคะในการพิจารณาถ้ามีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากระทำความผิดฐานนี้ จะต้องลงโทษนะคะอย่างต่ำนะคะเป็นโทษปลดออกจากราชการเป็นเพราะเป็นเนื่องจากเป็นโทษความผิด วินัยอย่างร้ายแรงซึ่งจะมีสองสถานนะคะคือปลดออกกับไล่ออกซึ่งกฎหมายก็บัญญัติไว้อยู่แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะว่า ว่าในกรณีดังกล่าวอะค่ะ ต้องกระทำความผิดวิเอ่อเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงแต่ที่ผ่านมาค่ะก็ยังมี การลงโทษข้าราชการครูในฐานความผิดดังกล่าว ว่าเป็นกระทำความผิดฐานล่วงละเมิดทางเพศต่อผู้เรียนหรือนักศึกษาไม่ว่าจะอยู่ในความดูแลหรือไม่แล้วลงโทษเป็นความผิดวินัยไม่ร้ายแรงมาโดยไปอ้างวตอนสมัยที่ยังเป็นกคอยู่นะคะซึ่งเป็นวห้านะคะซึ่งก่อนพรบสี่เจ็ดเนี่ยค่ะการกระทำความผิดของข้าราชการครูอะค่ะเราไปอ้างอิง ใช้กฎหมาย พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนนะคะซึ่งไม่มีการกำหนดว่ากรณีล่วงละเมิดทางเพศผู้เรียนหรือนักศึกษาเป็นความผิดอะไรถ้ากระทำผิดอ่ะก็จะเป็นถูกลงโทษฐานประพฤติชั่วไป ในในณณวันนั้นนะคะก็มีการกำหนดว่าถ้าสมมุติว่า มีการกำหนดกคเคยออกแนวการลงโทษไปว่ามีทั้งแรงกับไม่แรงแล้วแต่กรณีไปแต่เมื่อมีการปรับเปลี่ยนพรบสี่เจ็ดมาค่ะเอ่อทางฝ่ายนิติบัญญัตินะคะเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องรุนแรงไม่สมควรที่เด็กที่อยู่ในโรงเรียนนะคะจะถูกล่วงละเมิดทางเพศไม่ว่าจะ ถึงขนาดกระทำชำเราหรือว่าแค่อนาจารนะคะถือว่าเป็นความรุนแรงต่อเด็ก ก็เลยมีการบัญญัติว่าให้เป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงดังนั้นนะคะกคศค่ะก็ จึงอยากจะเน้น ให้ ส่วนราชการหรือหน่วยงานการศึกษาต่างๆหรือผู้มีอำนาจลงโทษนะคะเข้าใจในความผิดฐานนี้ให้ถูกค่ะก็จะได้จึงได้ออกแนวปฏิบัติ เรื่องนี้ออกมานะคะเพื่อเป็นการย้ำเตือนนะคะว่ากรณีนี้เป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงเท่านั้นซึ่งซึ่งความผิดเอ่อที่กคศกำหนดไว้นะคะก็จะมีหกกรณีนะคะ เดี๋ยวก่อน มันก็ไม่ไป เกิดความขัดข้องนิดนึงขออภัยค่ะ ค่ะ กรณีแรกนะคะเป็นกรณีที่ มองว่าเออ เป็นข้าราชการครูค่ะใช้อำนาจนะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะใช้อำนาจในหน้าที่อะค่ะบังคับ หรือทำให้ผู้เรียนหรือนักศึกษานะคะจำยอมต้องให้ร่วมประเวณีนะคะอย่างเช่นที่ผ่านมาค่ะก็คือเช่นให้นักศึกษาหรือนักนักเรียนหรือนักศึกษาค่ะที่ติดรอค่ะ ก็ยอม ยอมให้ ร่วมประเวณีด้วยซึ่งกรณีนี้ค่ะคือ จะมีข้อเท็จจริงที่ว่ามีคุณครูอะค่ะนักศึกษา เอ่อ ก็ ติดรอก็โทรไปถามคุณครูคุณครูก็มีการแชทไลน์แล้วก็มีการบอกกันด้วยว่าอืมเนี่ยถ้าจะแก้รอให้ให้ไปแก้เนี้ยที่โรงแรมคุณครูจะมารับนี้ระหว่างทางอะค่ะ น้องนักศึกษาเนี่ยก็มีการเคสเนี้ยมีการลงครั้งแรกเลยต้นสังกัดลงโทษมาเป็นวินัยไม่ร้ายแรงทางกคศมีการเพิ่มโทษเป็นไล่ออกจากราชการแล้วก็มีการอุทธรณ์มาที่ออุทธรณ์นะคะแล้วก็ยกอุทธรณ์ไประหว่างทางเนี่ยคุณครูก็ลูบขาน้องไปด้วยแต่น้องก็แชร์เส้นทาง ให้เพื่อนนะคะแล้วไปถึงโรงแรมบังเอิญเพื่อนไปช่วยทัน ทาง ทางคุณครูเนี่ยก็บอกว่าก็แค่จับขาตามวอเดิมอะตามวอของกคศแค่จับขา มันก็ ไม่ร้ายแรงไม่ใช่เหรอซึ่งในความผิดฐานนี้นะคะไม่ได้ดูว่าผลสุดท้ายนะคะแต่ดูเจตนาแรกเลยเจตนาแรกของคุณครูเนี่ยคือเจตนาที่จะล่วงละเมิดทางเพศแล้วว่าแม้ว่าจะยังไม่ประสบผลสำเร็จ ก็ตามนะคะก็ถือว่าเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะคะซึ่งแล้วกรณีนี้นะคะทางกคศมองด้วยว่าเมื่อมีเจตนาแล้วแม้จะเป็นเพียงอนาจารยังไม่ร่วมประเวณีเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงแล้วก็ยังถือว่าเป็นการทุจริตต่อหน้าที่ราชการด้วยเพราะว่าคุณใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่ราชการ โดยมิชอบแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ควรได้สำหรับตนเองเพราะว่าผลประโยชน์ ที่ไม่ควรได้ในเรื่องทุจริตไม่จำเป็นต้องเป็นเงินผลประโยชน์ที่ไม่ควรได้ก็คือการที่คุณจะไปล่วงละเมิดทางเพศ นักศึกษาคนนี้นะคะดังนั้นเนี่ยค่ะในความในในกรณีนี้ก็จะเป็นจะโดนจะโดนไปสองฐานเลยนะคะ กรณีนี้กคศถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงมากนะคะวางระดับโทษไว้ว่าไล่ออกจากราชการอย่างเดียวนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีกรณีที่ว่าพาผู้เรียนหรือนักศึกษาค่ะไปกระทำชำเราร่วมประเวณีด้วยนะคะ ซึ่งกรณีนี้ก็เช่นกันนะคะ ก็จะ แล้วก็หรือกรณีที่สามก็คือร่วมประเวณีหรือพยายามร่วมประเวณีกับผู้เรียนหรือนักศึกษาหรือให้ผู้เรียนหรือนักศึกษาบำบัดความใคร่ไม่ว่าผู้เรียนหรือนักศึกษาค่ะจะยอมหรือไม่ก็ตามนะคะ เคสที่สี่ก็คือกระทำอนาจารแก่ผู้เรียนหรือนักศึกษาคนเดียวหรือหลายคนเป็นประจำ ค่ะ ก็จะมีแบบว่ามี มีคุณครูหรือว่ามีผู้บริหารสถานศึกษานะคะที่กระทำอนาจารเนี่ยซ้ำซากกับนักเรียน อาจจะคนเดียวตั้งแต่บางบางท่านเนี่ยค่ะตั้งแต่ปสองจนน้องถึงปหกเนี่ยค่ะหรือว่าไปเข้าค่ายเนี่ยก็กระทำอนาจารกับนักเรียนหลายๆคนเป็นผู้บริหารอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกกรณีนึงก็คือเป็นการถ่ายภาพหรือคลิปนักเรียนหรือนักศึกษาที่ไม่สมควรทางเพศหรือให้ผู้เรียนหรือนักศึกษาเปิดเปลือยหรือเปิดเผยร่างกายที่ไม่สมควรนะคะหรือกระทำอื่นใดในลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะคะในกรณีนี้ทั้งห้าที่พูดไปเนี่ยเป็นความผิดร้ายแรงมากและกคศวางระดับโทษไว้ร้ายออกส่วนพฤติการอื่นๆนอกจากนี้นะคะถ้าเข้าข่ายในกรณีล่วงละเมิดทางเพศนะคะก็อาจจะเป็นก็จะดูเป็นกรณีไปอาจจะเป็นร้ายแรงมากหรือร้ายแรงซึ่งจะต้องลงโทษไล่ออกหรือปลดออกนะคะ ก็ แนวมาตรฐานโทษนี้นะคะใช้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกตำแหน่งนะคะส่วนผู้เรียนนะคะไม่ว่า เอ่อแม้ว่าจะเป็นบุคลากรทางการศึกษาค่ะถ้าไปล่วงละเมิดทางเพศผู้เรียนหรือนักศึกษานะคะ ก็ เป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงเช่นกันเพราะก็ใช้คำพูดว่าไม่ว่าจะอยู่ในความดูแลของตนหรือไม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆสำหรับหนังสือเวียนนะคะสำนักงานกคศก็กำลังอยู่ในระหว่างตรวจสอบแล้วก็จะแจ้งเวียนไปยัง ส่วนราชการและหน่วยงานการศึกษาต่อไปอะค่ะ
ก็ได้ share screen ให้ทุกท่านเห็นแล้ว ตอนนี้ท่าน ผู้เชี่ยวชาญจะ ชี้แจงเพิ่มเติมไหมคะว่าในแต่ละพฤติกรรมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แต่กี้รู้สึกว่าเขามีแชทมาบอกว่าเสียงไม่ค่อยได้ยินค่ะ
ค่ะ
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 ท่านเข้าใจว่าท่านใช้มือถือแล้วพอเวลา
ใช่ใช่ค่ะ
หมุนไปหมุนมามันเสียงมันก็จะไม่ตรงกับไอ้ช่องที่จะรับเสียงก็เลยไม่ค่อยได้ยิน
ค่ะขออนุญาตค่ะได้ยินไหมคะ
อ่าได้ยินชัดขึ้นค่ะสักอีกรอบหนึ่งดีไหมคะ
ค่ะ อาจจะ อยู่ไกล
ค่ะ
ไกลไปนิดค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ พอดีติดขัดนิดนึง เออ เอางง ทำไมไม่ขึ้น ขอโทษค่ะ มันเกิดอะไรขึ้น
อ่าได้แล้วค่ะท่านเพิร์พูดได้เลยตอนนี้เก้
ค่ะ
share screen ให้อยู่
ค่ะค่ะกรณีอะค่ะที่ตะกี้ที่กล่าวไปอะค่ะกรณีที่หนึ่งอะค่ะใช้อำนาจหน้าที่บังคับหรือทำให้ผู้เรียนหรือนักศึกษาค่ะจำยอมต้องต้องให้เอ่อร่วมประเวณีนะคะ ใน ในเคสเนี้ยค่ะ ก็คือว่า ขอโทษนะคะ ในในเคสเนี้ย
เราจะเราจะได้ยินข่าวกันบ่อยๆใช่ไหมฮะที่บอกว่าครูบอกว่าเออนักเรียนน่ะอยากได้อยากผ่านไหม
ค่ะใช่
เออเธอจะแก้รอไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ให้มาแบบเออ
ใช่ค่ะ
ทำนู่นนี่นั่นซึ่งมันไม่เป็นการที่ไม่เหมาะสมประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะท่านผอแล้วกรณีเนี้ยนะคะที่บอกไปอะค่ะถือว่าเป็นการทุจริตต่อหน้าที่ราชการด้วยอะค่ะเพราะใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบด้วยนะคะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยความผิดเนี่ยถึงแม้ว่าเป็นแค่เจตนาแต่ว่ายังไม่ได้ทำจริงๆนี่ก็ถือว่าผิดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะมีการในที่ผ่านมาค่ะคือว่าพอบอกบอกนักเรียนไปพานักเรียนไปแต่ยังไม่ได้ถึงขนาดร่วมประเวณีนะคะในกรณีนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นเอ่อ ที่เคสที่ผ่านมาค่ะแล้วก็มีการจับขาเด็กไปในระหว่างทางนะคะ ในกรณีนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นเป็นเป็น เป็นการล่วงละเมิดทางเพศที่เป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงแล้วเราไม่ได้ดูแค่ว่าแค่จับขาเฉยๆ
เป็นการกระทำผิดแล้วอืม
แม้ว่ายังไม่ไม่ได้ไปล่วงไป เอ่อร่วมประเวณีกับเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ในกรณีหลอกลวงผู้เรียนหรือนักศึกษาไปเพื่อกระทำชำเราหรือร่วมประเวณีก็เหมือนกันค่ะไอ้การกระทำเพื่อกระทำชำเราเนี่ยค่ะทางกฎหมายอะค่ะคือแบบว่าพาเด็กผู้ชายไปอะนะคะไปกระทำชำเราอะค่ะจะเป็นการใช้ปากให้ ให้นักเรียนทำ เอ่อกับอวัยวะเพศเช่นครูผู้ชายให้นักเรียน นักเรียนชายอะค่ะก็ ใช้ปากอมอวัยวะเพศของคุณครูอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าไปล่วงทางทวารหนักอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นการกระทำชำเราแล้วร่วมประเวณีก็คือเป็นการกระทำ เอ่อ ทางทางร่วมประเวณีอะนะคะในในทางที่
ไม่ไม่จำเป็นว่าจะเป็น
ที่ไม่เหมาะสม
ครูชายกับนักเรียนหญิงเป็นครูชายกับนักเรียนชายก็ถือว่าผิดเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
หรือว่าเป็นครูหญิง
ใช่ค่ะผู้ผู้หญิง
กับผู้ชายกับเด็กนักเรียนชายหรือครู
ค่ะ ค่ะ
ครูผู้หญิงกับนักเรียนหญิงก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ
ผู้หญิงกับนักเรียนหญิง ไม่ได้เหมือนกันค่ะคือคือทั้งหมดเลยอะค่ะ
อืม
แล้วก็รวมถึงพวกบุคลากรทางการศึกษาที่ไปทำกับผู้เรียนหรือนักศึกษาด้วยนะคะเพราะว่ากฎหมายใช้คำว่าไม่ว่าจะอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของตนหรือไม่ถ้าเมื่อไหร่เป็นผู้เรียนหรือนักศึกษาค่ะแล้วไปกระทำการดังกล่าว พวกนี้ค่ะก็จะเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะคะ ค่ะ
อ่าซึ่งซึ่งอันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานโทษใหม่นะคะ ทางนี้ทางเขตพื้นที่ที่ท่านดูแลโรงเรียนอยู่ท่าน แล้วก็ท่านต้องเป็นฝ่ายเลขาของอกคสเขต ท่านก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเอ่อมันเข้าเคสไหน ถ้าหากว่าท่านไปเอ่อระดับไปกำหนดระดับโทษความผิดที่มันต่ำกว่าที่เอ่อทางกคสมีมติแล้วเนี่ยเดี๋ยวกลายจะเป็นว่าเอ่อท่านเอ็นดูเขาเอ็นเราจะขาดนะคะ ต้องระวังด้วยตรงนี้นะคะ ค่ะ
ค่ะสำหรับความผิดเนี่ยค่ะกฎหมายกำหนดไว้เลยนะคะในการเสนอค่ะก็ถ้าเกิดท่านมองว่าเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะคะท่านก็ต้องเสนอระดับโทษว่าเป็นความผิดวินัยอย่างเป็นระดับโทษร้ายแรงนะคะไม่งั้นนะคะถ้าเกิดไปเจอกรรมการหรืออคสที่เขาเข้มๆนะคะ เขาก็อาจจะบอกเอ่อมองว่ามีการช่วยเหลือกันแล้วอาจจะ ย้อนมาค่ะเพราะว่ามีเดี๋ยวนี้ก็มีเอาอย่างออวินัยเนี่ยค่ะเขาก็จะมีการมีเข้มอะค่ะ ว่าเพราะว่า อาจจะโดยเฉพาะผู้บังคับบัญชาค่ะอาจจะโดนมองว่า เข้ามาตรา เก้าสิบห้า วรรควรรคท้ายเลยนะคะผู้บังคับบัญชาผู้ใดละเลยไม่ปฏิบัติตามหมวดนี้หรือมีพฤติกรรมปกป้องหรือช่วยเหลือ มีให้ผู้ใต้บังคับบัญชาถูกลงโทษทางวินัยนะคะหรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวโดยไม่สุจริตถือว่าผู้นั้นกระทำผิดวินัยซึ่งอาจจะโดนในเรื่องที่ว่า ไม่ปฏิบัติตามแบบ ธรรมเนียมของทางราชการก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดเป็นกรณี ว่าผิดวินัยอย่างร้ายแรงอะค่ะก็จะต้องเสนอระดับโทษนี้มานะคะ
โอเคค่ะ นะคะ อันนี้อันนี้หนังสือเนี่ยเรายังไม่ได้แจ้ง แต่ว่ากำลังจะแจ้งใช่ไหมคะท่านผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ค่ะท่านท่านผอค่ะคือสำนักงานกคศค่ะวันนี้จะมีการประชุมแล้วก็ตรวจเอ่อร่าง เอ่อเกี่ยวกับ ก่อนที่เราจะออกไปอะค่ะเราจะมีคณะกรรมการพิจารณาอยู่นะคะ ค่ะ
ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เรา ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็น่าจะไม่เกินสัปดาห์หน้าก็น่าจะแจ้งเวียนไปยังสัปดาห์ยัง ไปยังเอ่อส่วนราชการและหน่วยงานการศึกษานะคะ ค่ะ
คาดคาดว่าวันจันทร์วันอังคารนี้ก็น่าจะได้เลขหนังสือแล้วก็ออกกันไปแล้วนะคะ
ค่ะแล้ว
รวมทั้งเรื่องอื่นๆด้วยค่ะ
แล้วแนวปฏิบัติเนี้ยนะคะก็คือว่าในแนวปฏิบัติเนี้ยค่ะก็คือ ก็คือว่า ไม่ไม่ได้หมายความว่าเป็นการกระทำผิดตั้งแต่วันที่เราออกหนังสือเวียนไปนะคะเรื่องนี้เนื่องจากว่ามันเป็นการเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายอยู่แล้วการที่กคศ ออกหนังสืออันนี้ไปอะค่ะก็เหมือนเป็นการสำทับให้ทราบว่าเนี่ยมันเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะพฤติการนี้ค่ะก็จะต้องลงโทษวินัยอย่างร้ายแรงนะคะเพราะก็จะมีคนอะเอ่อสงสัยมาว่าอ้าวก็ จะเพิ่งเริ่มใช้ตรงนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ที่ทำผิดมาก็ลงไม่ร้ายแรงได้ก็ได้ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่นะคะเพราะในเมื่อมันเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงอยู่แล้วยังไงก็ต้องลงโทษวินัยอย่างร้ายแรงนะคะ
แสดงว่าถ้ากระบวนการใดๆก็ตามที่ทางเขตกำลังดำเนินการอยู่ถ้ามีเรื่องพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้แล้วก็ท่านไปพิจารณาโทษอยู่ว่าเป็นเรื่องของความผิดไม่ร้ายแรงเนี่ยต้องกลับมาทบทวนใหม่แล้วก็ทำให้มันถูกต้องซะใช่ไหมคะท่าน
ค่ะท่านค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
เอ่อทางทางเขตไม่ทราบ ว่าเอ่อมีประเด็นข้อสงสัยในกรณีนี้ไหมคะ หรือว่าทางท่านผู้ทรงคุณวุฒิทางท่านอคสเขตที่ร่วมรับฟังกับเราด้วย รู้สึกวันนี้มีทางโรงเรียนเข้ามาฟังด้วยนะคะ ดิฉันรู้สึกว่ามีกลุ่ม กลุ่มเอ่อที่จะเข้ามาฟังเนี่ยมากขึ้นเนี่ยมีความรู้สึกว่า ดีใจค่ะ <laughs> นะคะที่ข่าวสารของสำนักงานกกสจะได้กระจายไป ทั่วถึงนะคะ
ก็เป็นมาตร
มีไหมคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะเชิญค่ะท่าน
ค่ะก็คือเป็นมาตรการที่ประการหนึ่งก็เป็นการสร้างความตระหนักให้แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้พึงระมัดระวังในการปฏิบัติ ตัวด้วยนะคะว่าเออว่าว่าควรควรจะต้องเป็นอะไรยังไงอะนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยอาชีพครูเนี่ยเราก็ต้องมีเอ่อต้องต้องหลายอย่างเนาะ
ก็
พูดถึงเพราะว่าเนื่องจากต้องเป็นแบบอย่างแล้วเรายังมีประมวลจริยธรรมเข้ามากำหนด เอ่อดูแลสำทับไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวอาจทุกท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมโทษของข้าราชการพลเรือนกับโทษของข้าราชการครูถึงเอ่อมีความแตกต่างกันเวลาจะพิจารณาเนี่ยเนื่องจากว่าท่านอย่าลืมว่าข้าราชการครูเราเนี่ยเป็นเหมือนกับ เป็นวิชาชีพชั้นสูงแล้วก็เป็นแบบอย่าง ที่ดีของนักศึกษานักเรียนที่จะเป็นอนาคตของชาตินะคะดังนั้นเอ่อ เหมือนกับเราต้องอยู่ในในกรอบในเกณฑ์ในระเบียบสักนิดนึงเนาะใช่ไหมคะท่าน
ค่ะท่าน ค่ะสำหรับมาตรการอื่นนะคะแนวการลงโทษอื่นนะคะเอ่อก็เรียนให้ทราบเบื้องต้นว่าตอนนี้ค่ะกกพเขาก็เอ่อก็มีแนวที่ว่าจะมีการประชุม ในส่วนร่วมกับกต่างๆนะคะเกี่ยวกับอาจจะมีการวางมาตรฐานโทษถ้าเป็นโทษทั่วๆไปนะคะซึ่งว่าควรจะวางโทษระดับไหนอะไรยังไงเพื่อที่ว่าอาจจะไม่ไม่ลักลั่นกันในในข้าราชการแต่ละประเภทแต่อย่างไรก็ดีอย่างที่ท่านผอ.อัญสุชาคนสวย <laughs> ผอ.กล่าวไปนะคะบอกว่าเออเพราะเราเป็นอาชีพวิชาชีพชั้นสูงอะค่ะตอนที่เขาเอ่อ
ค่ะ
ฝ่ายนิติบัญญัติเขาออกพรบนี้มาค่ะเขาก็เลยต้องมีความเข้มแล้วก็แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเนื่องจากมาตรมาตรฐานแล้วก็จริยธรรม เอ่อของข้าราชการแต่ละประเภทนะคะอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะแล้วก็อย่างของเราอะค่ะความผิดฐาน เอ่อเสพยาเสพติดอย่างเงี้ยค่ะเราก็กำหนดไว้พรบอะค่ะก็กำหนดไว้ว่าให้เป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะคะซึ่งก็จะอยู่ใน ในวรรคเดียวกันเลยกับล่วงละเมิดทางเพศนะคะเก้าสิบสี่อะค่ะคือเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ก็อาจจะมีความต่างกันนิดนึง
อืม ค่ะนะคะท่านก็จะเห็นว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยเนื่องจากว่า <coughs> มันเป็นประเด็นในสังคมแล้วก็เดี๋ยวนี้สื่อโซเชียลมันก็ไวมากนะคะก็อยากจะให้ทุกๆท่านได้ตระหนักกันว่าต่อไปเนี้ยเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องครองตนครอง ดูแลตัวเองให้ดีนะคะแล้วก็มีสติในการทำงานอย่างนั้นบางทีอย่าให้อารมณ์พาไปนะคะ <laughs> ดิฉันเป็นห่วงเหมือนกันค่ะ บางทีเราอาจจะคิดว่าเออไม่มีอะไรแต่ว่าบางทีเออมันเหมือนกับว่า ความความที่เราคิดว่าไม่มีอะไรเนี่ยถ้าหากว่ามีคนถ่ายอยู่หรืออะไรอยู่เนี่ยมันอาจจะเกิดความเข้าใจผิดได้บางทีอาจจะเจตนาเข้าใจว่าเจตนาของท่านอาจจะบริสุทธิ์นะคะแต่ว่าการกระทำมันดูแล้วมันไม่เหมาะสมมันก็เลยอาจจะเกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีได้บางทีเอ่อ เจตนาดีของเราเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าเราควรแสดงออกในแค่ไหนเหมือนกัน นะคะ ท่านผู้เชี่ยวชาญมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะขอบพระคุณ
มีนะคะขอบคุณค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเอ่อเรามาฟังทางเขตมีอะไรจะสะท้อนไหมคะเรื่องนี้หรือว่าทางเขตมีเอ่อข้อหารือในเกี่ยวกับประเด็นข้อกฎหมายตอนนี้ท่านผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายอยู่กับเราแล้วนะคะเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้มาคุยกันหรือว่ามาหารือกันในบางประเด็นได้เรายังมีเวลาอยู่นิดหน่อยค่ะเรียนเชิญค่ะ มีไหมคะ อ่ามีของกลุ่มกฎหมายและคดีของสพมสุราษฎร์ธานีชุมพรถามมาค่ะ ว่าเรื่องระยะเวลาในการพิจารณาอุทธรณ์วินัยเอ่อ เอ่อจะเป็นยังไงบ้างคะเนื่องจากว่าระยะเวลาที่จะพิจารณาเนี่ยมีผลต่อผู้อุทธรณ์เข้าใจว่าในเรื่องของล่วงละเมิดหรือเปล่าไม่แน่ใจท่านผู้เชี่ยวชาญคะ ตรงนี้ไม่ทราบว่าเข้าใจประเด็นคำถามหรือเปล่า
คือสงสัยอยู่เหมือนกันนะคะหมายถึงว่า
ค่ะ
คืออย่างนี้นะคะในเอ่อใน เอ่อหลักการอุทธรณ์นะคะในกรณีที่สมมติว่ามีการลงโทษมาแล้วเนาะเช่นเอ่อเช่นลงโทษ คุณครูอะค่ะล่วงละเมิดทางเพศนักเรียนนะคะ แล้วก็มีการลงโทษปลดออกมาหรือว่าบางทีอะค่ะออกออกกคศหรือกสจเดิมมีมติลงโทษเป็นลดเงินเดือนเนี้ยค่ะแล้วก็มีการอุทธรณ์เพราะก็เป็นการลงโทษตามมติแล้วก็มีการอุทธรณ์มาที่เราอะนะ ที่กคศนะคะ เมื่อมีการอุทธรณ์มาค่ะในการหลักของการอุทธรณ์นะคะเอ่อคือว่ามันเป็นมันเป็นเป็นการตรวจสอบการดำเนินการทางวินัยด้วยในตัวค่ะไม่ได้หมายความว่าเราดูเฉพาะผู้อุทธรณ์แต่เราต้องตรวจสอบการดำเนินการของทางฝ่ายปกครองที่ดำเนินการมาด้วยว่าถูกลงโทษเหมาะสมหรือไม่เพราะฉะนั้นในการพิจารณาอุทธรณ์เนี่ยค่ะก็จึงสามารถมีมติอะค่ะเพิ่มโทษได้ซึ่งในกรณีนี้ค่ะถ อาจจะแบบสงสัยว่าอ้าวทำไม ทำไมเขาต้องการลดโทษทำไมสามารถไปเพิ่มโทษด้วยก็คือมันเป็นการตรวจสอบการดำเนินการทางวินัยของหน่วยงาน ด้วยนะคะ อันนี้เป็นหลักเลยคือสามารถสามารถเพิ่มโทษได้
แล้วแล้วมันมีกรอบระยะเวลาไหมคะว่าจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จในเมื่อไหร่
ระยะเวลา คือกรอบอะค่ะเขาก็จะเขียนไว้ว่าเก้าสิบวันแต่ระยะเวลาเนี้ยค่ะก็จะเป็นระยะเวลาเร่งรัด เอ่อจะเป็นระยะเวลาเร่งรัดในการดำเนินการนะคะซึ่งศาลบอกเป็นระยะเวลาเร่งรัดในการดำเนินการคือถ้าทำไม่ทันนะคะก็ไม่ได้ทำให้กระบวนการพิจารณาอุทธรณ์นะคะเสียไปนะคะ ค่ะ
แต่ก็ไม่ควรที่จะช้าจนเกินไปใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะทีนี้เอ่อก็ค่ะก็ก็ก็จะเป็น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  เป็นการในในการคิดนะคะเพราะว่ามันก็จะมีประเด็นเรื่องความล่าช้าอยู่ เพราะว่าตอนที่
นี้
เราก็พิจารณาว่าในฐานที่ว่า ในการพิจารณาหนึ่งเรื่องเนาะแต่ในความเป็นจริงอะค่ะ ในการได้รับเรื่องเนี่ยค่ะมันมันไม่ได้รับทีละเรื่อง แล้วก็เสร็จไปเก้าสิบวันเสร็จไปเก้าสิบวันในในการพิจารณามันก็จะมีเรื่องหลายๆเรื่องเข้ามามันก็เลยทำให้มีการพิจารณาอุทธรณ์ล่าช้าแต่อย่างไรก็ตามก็จะพยายามสำนักงานก็พยายามจะเร่งรัดให้ดำเนินการให้ให้ให้โดยเร็วนะคะ
อันนี้เข้าใจว่าทางกลุ่มกฎหมายเนี่ยก็คงจะเป็นกังวลในเรื่องว่าถ้าหากเราพิจารณานานแล้วเนี่ยมันจะมีผลกับผู้อุทธรณ์ประมาณนั้นนะคะแต่ว่าทางท่านผู้เชี่ยวชาญก็ได้แจ้งแล้วว่าทางสำนักงานเราเองก็พยายามที่จะเร่งรัดที่จะดำเนินการให้ให้เสร็จโดยเร็วนะคะแต่ว่าเนื่องจากข้อจำกัดนะคะว่าสำนักงานกสเองก็ต้องดูแลทั้งสองร้อยสี่สิบห้าเขตและแต่ละเขตเนี่ยก็เคสแต่ละเคสก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะบางทีก็ต้องเอ่อใช้เวลาอาจจะนิดนึงนะคะรวมทั้งเราไม่ได้ดูดูแลแค่เขตแต่ยังมีของส่วนกลางด้วยของอาชีวะด้วยนะคะก็เอ่อต้องไม่ได้ไม่ได้เอ่อแก้ตัวเนาะเพียงแต่ว่าอยากให้เห็นสภาพปัญหาของสำนักงานเหมือนกันว่าบางทีเราก็มีข้อจำกัดในการดำเนินการ ค่ะ เพียงแต่ว่าอันเรื่องใหม่ที่วันนี้เรามาพูดกันเนี่ยเราแค่อยากจะสร้างความตระหนักว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นโทษร้ายแรงนะคะดังนั้นเวลาท่านพิจารณามาเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดความเอ่อเสียหายต่อราชการแล้วก็ไม่เป็นการเสียเวลาของการทำงานของท่านต้องทำละลอกเสร็จไปแล้วแต่ว่าท่านไปพิจารณาว่าไม่ร้ายแรงแต่พอมาถึงทางสำนักงานเนี่ยเดี๋ยวทางกคสดูแล้วก็มันไม่ใช่ต้องกลับไปทำใหม่กลายเป็นว่าเรื่องเดียวกันท่านต้องทำงานหลายรอบก็อยากให้ทำงานให้ให้มันเสร็จไปในรอบเดียวนะคะท่านเองก็จะได้ไม่เหนื่อยด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ ในเรื่องของการพิจารณาโทษเรื่องล่วงล่วงละเมิดทางเพศก็น่าจะประมาณนี้นะคะส่วนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันเดี๋ยวดิฉันจะไปดูว่าเอ่อกว่าจะถึงวันพฤหัสหน้าเนี่ยมีเรื่องอะไรที่เป็นที่น่าสนใจที่ควรจะนำมาบอกเล่าให้พวกเราชาวบริหารงานบุคคลของเขตและก็เครือข่ายของเราจะได้ฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังกันนะคะ ในแชท ท่านก็สามารถไปดูได้นะคะที่ฉันส่งลิงก์ไปให้แล้วในเรื่องของห้องเรียนอารมณ์ดีที่เขาไปไลฟ์มาในเรื่องของการย้ายครูและผู้บริหารในเกณฑ์ใหม่นะคะว่ามันมีแนวความคิดยังไงแล้วก็ ใน เรื่องของกคศ Forum ที่ย้อนหลังนะคะในแต่ละเรื่องบางท่านอาจจะพลาดไปก็ไปดูได้นะคะในสำนักงานกคศใน ท่านเข้าไปในในเพจนะนะในในในเว็บของสำนักงานแล้วเนี่ยมันจะมีมุมบนขวาสุดนะคะจะมีช่องที่เป็น YouTube เป็นอะไรพวกนี้ท่านกดเข้าไปแล้วก็จะไปไปไปโผล่หน้าที่เป็นเพจ ของในเรื่องของโซเชียลทั้งหลายที่สำนักงานกคศได้ได้ทำเอาไว้นะคะเราจะมีให้ชมย้อนหลังค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้เชี่ยวชาญ นันทิพัฒน์บุญทวีเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่มาเป็น กำลังใจให้ดิฉันในการจัดกคศ Forum ค่ะขอบคุณค่ะวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะทำงานอย่างมีความสุขกันทุกๆท่านนะคะ